อ้าวลุยงานแล้วครับผม ลุยงานแล้วแม่แม่ อ่า แต่ว่าก็ยังไม่เสร็จนะครับผม มันยังเหลือ พันหญ้านะครับโอ้อะไรนี่ โอ้
จะได้ตกใจหมา
เดินเหยียบ หญ้ายังไงนี่โว้
มาปลูกหญ้า
มาปลูกหญ้าวะทำไมเอียงคอเอียง
โอ้โห
อะไรมาอย่างงี้นี่วะ
เออ
เอออะไรอย่างงี้นี่เออ
เคยเห็นหมอมาเนาะ
เออ
โอ้
เออ เออ
นั่งอยู่สถานนี้เฮานิ่ง
ทำไมเป็นอย่างงี้นี่
หูจักบดิ่งสวัสดีครับก่อนเลยนี่สวัสดีครับก่อน
สวัสดี
ครับเสียงเสียงเออเสียงดังๆนี่ไปยังอยู่เออ
เออ บารมี
โอ้โอ้ โอ้ต้องพูดอะไรม่วงตีไก่โอ้ไปมาให้โอ้ม่วงหัวไก่ โอ
บารมีจะมาช่วย้ปลูกหญ้าครับแม่แม่ดู
ไปมาก็ได้ ม่วงอีดึงบัวเนาะ
โอ้เหยียบหญ้าแล้วลูก
อ๋อ โอ้ยมันสิมาซอยทบหญ้าตัวนี้ไปไปไปสั่งยังดอก สิกระตึงรถดากตัวนี้
เออฝนตกแล้วลูก
ย่างตำรวจ
โอ้ สั่งจะได้ มาฟังมาเยอะ ฮะ เฮ้ย สั่งจะได้ยังหันดากหันยังสันเยอะ ฮะ สามอาทิตย์ขี้ที่หนึ่งบ่นี่ สามอาทิตย์ขี้ที่หนึ่งบ่
สองอาทิตย์
เออขี่มันดูดูแน่
โอ้คือละ คือสมือแล้วเป็นแบบว่าเนี่ยเป็นเรื่อง ปลูก โอ้ที่ไปเรียนสายยันคน
ขี่ไปบ้านผู้ดินเนี่ยไกลๆเนี่ย ฮะ
มีโซ่ นะสูงไป
รอมากเลยครับผม
ถ้าขี่ถ้าขี่ยางว่าไปยังดอกกินยาดีอยู่ จอดดอกคน
มันก็ต้องฝึกจอดฝึกยังแล้วเนาะ
กินยานี่กินดีอยู่
ปลูกแล้วบ่
เดี๋ยวเรียกยังยังมาทัดเต็มหา
คือกันแล้วนี่
เหลือเหลือมาลายดอกเหลือติดก็ลองเอง
เอ้ยบ่เป็นของเรียนดอก บารมีครับผม เฉิดฉายในยุทธภพมากเลยครับ ตัวใหญ่มากเลยปีนี้ อ้วนแรงด้วย ไปบ้านแล้วครับผม วันนี้ปลูกหญ้านะครับผม นี่นะครับแปลงนี้ปลูกแล้วครับผม นี่แต่ก็เสร็จไปแปลงใหญ่อยู่ครับผม นู่นฝั่งนู้นนะครับ ถึงนู่นนะครับผม ฝนตกมาพอดีครับ ฝั่งทางนู้นที่มองเห็นนะครับก็ซ่อมแล้วนะครับผม ซ่อมซ่อมแซมแล้วนะครับให้มันเต็มให้มันตรงไหนที่มันไม่เกิดเนาะ อ่าแต่ก็ต้องรอหญ้าพันธุ์อีกนะครับผม รอหญ้าพันธุ์อีกเพิ่มเติมนะครับ นะครับ โอเคครับมา